ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็คือวัน ใครที่ฝากติดตามห้องนี้ด้วยนะ ขอบคุณ โอเคเริ่มเลย อันนี้เราอยู่ในแมปอะไรก็จำไม่ได้แล้ว จำค่อยค่อยได้นะ ก็คือเราจำไม่ได้แล้ว ฝากติดตามเราด้วยนะ ก็ฝากติดตามเราด้วย โอเคตกนะทุกคนแล้วก็ เดินนะคะ เดินไปเลยค่ะ กดอันนี้ดีกว่าค่ะ โดดเลยค่ะ บะ กะจะเอาเพื่อนเนี่ยมาถ่ายด้วย แต่ว่าเพื่อนมันแบตมัน เพื่อแบตของเพื่อนเราเนี่ยเหลือประมาณ 64% หรือ 65 เนี่ยแหละจำไม่ได้ละ โอเค จำไม่ได้แล้วนะทุกคนก็ นั่นแหละ โอเค ตอนนี้ก็เล่นนะคะ เขาบอกว่าเราอะโดดไม่เคยได้เลยแบบเนี้ย เพราะยากมาก ยากฝุดๆ คือยาก มาก คือยากแบบยากโคตร โอเคน้ำ ปาดตกค่ะ เราก็ไม่ชนะสักที โอเคค่ะตกค่ะ เราขอใช้เป็นอันนี้นะคะ นี่ ขอโดดแบบใช้นี้นะ ก็ขอ อภัยถ้าโกงนิดหน่อย ก็ไม่เป็นคงไม่เป็นไรนะทุกคน ก็ขอโทษนะคะ อันนี้ก็ราคาโดดข้ามไปเลยค่ะ ความจริงโดดอันนี้เป็นนะ แต่ว่าเรามีหอกระโดดสูงค่ะ แบบนี้ แล้วก็โดดลงทางนี้ได้ โดดเลยค่ะ โดด โอเค อ้ายตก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  ตกแล้ว ไม่เคยชนะนะ จะบอกให้แบบนี้ เพราะมันไม่มีจุดเซฟนั่นเอง อุ๊ยอุ๊ยเกือบตก ความจริงเลยโดดขึ้นมาตรงนี้ได้ ใช่ เราข้ามได้ข้ามเลยค่ะ ข้ามเลยค่ะ อยากข้ามก็คือข้าม ถ้ามีเสียงคนอื่นก็ขอโทษด้วย โดดรู้เกือบตก เอ้ยเกือบตาย คือเกือบตาย เลือดคือแบบ หย่อย หย่อยมากแม่
อย่าพยายามเลยขอรับแม่หญิง ถ้าแม่หญิงขัดขืน
โดดเลยค่ะ โดด โดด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 
ท่านขุนเทพ
โดดเกือบตกแล้ว
สั่งให้กระผมทำให้แม่หญิงสลบได้เลยนะขอรับ
โอเค โดดเลยครับ
ทำไม แทนที่จะไปช่วยพี่ข้าจับกบฏ
โอ้ย
ไปตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วขอรับ
ที่โดดตรงนี้นะ
ป่านนี้
เพราะว่าเราโดดขึ้นมา
ท่านขุนเทพ คงใกล้ถึงหุบเขาหมอก
ตายครับผม
แล้วหน้าที่ของกระผมก็คือพาแม่หญิงกลับเมือง
บ๊ายบาย